รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด บายบายวันอาทิตย์แบบนี้พี่เจอไรแดกจากไรเดอร์ก็พร้อมมาเสิร์ฟความสนุกกับรายการคุณนายจ่ายตลาดกันแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วโอ้ยสนุกสนานมากๆกับการเห็นน้องซาร่าโดนทีมงานแกงกันไปหม้อใหญ่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับแต่น้องซาร่าก็แก้เกมได้ดีทำแกงเขียวหวานมายั่วทีมงานได้อย่างอร่อยอร่อยเลยล่ะครับวันนี้น้องซาร่าก็เลยบอกว่าขอมาจัดความสนุกกันอีกครั้งโดนแกงขนาดไหนก็ไม่หวั่นเพราะมีกำลังเสริมเป็นคุณนายกับคุณผู้ชมอีกเพียบเลยล่ะครับ
สวัสดีค่ะ คุณนายจ่ายตลาดกลับมาแล้วค่ะ คิดถึงซาร่ากันหรือเปล่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ใครได้ดูกันบ้างคะ เพราะว่าซาร่าเนี่ยโดนทีมงานแกล้งมากเลยในเรื่องของการหาวัตถุดิบเพื่อมาทำอาหาร แต่ครั้งนี้ค่ะซาร่าไม่กลัวแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีอุปสรรคใดๆ ขวางกั้นซาร่าได้ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ขวางกั้นเราก็คือสถานการณ์ตอนนี้ค่ะซาร่าก็จะไป Video Call กับคุณนายนะคะ ไปถามอัปเดตสถานการณ์ค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง และก็อาจจะกลับมาทำอาหารอร่อยๆให้คุณนายได้ชิมกันด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าส่งไปถึงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพร้อมแล้วไป Video Call กับคุณนายกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์คุยกับคุณนายนะคะ มาแล้วจ้าคุณนายอ้อย คุณนายพิษณุโลกกำลังคอไปแล้วนะคะ เย้ สวัสดีค่ะพี่อ้อย
โอ้
ถามความรู้สึกคุณนายก่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะที่นู่น
ช่วงเมื่อปลายเดือนเมษาน่ากลัว เพราะมีคลัสเตอร์สถานบันเทิงอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ติดเยอะ
ค่ะ ถามพี่อ้อยเลยดีกว่าว่าพออยู่บ้านแบบเนี้ยค่ะ การดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้าง มีกิจกรรมหลักๆอะไรที่ทำร่วมกันอยู่ที่บ้านบ้างไหมคะ
พี่ก็จะปลูกผักละปลูกผักกินเองก็ลูกจะชอบเล่นเกม
ค่ะ ว้าว ค่ะ อ่า
ทำอาหารก็จะไม่กินข้างนอกละไม่ปลอดภัยกินที่บ้านเราปลอดภัยกว่าเยอะเลย
ค่ะ ถามถึงบรรยากาศในค่ายทหารหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จะมีการดูแลเรื่องโควิดเป็นอย่างดีมาก มีจุดคัดกรองปกติเราเข้าค่ายจะเข้าได้หลาย
ค่ะ
ๆ ประตู แต่ตอนนี้เข้าได้แค่ประตูเดียว แล้วก็จะมี
อื ม
จะมีจุดคัดกรองจุดวัดไข้จุดลงทะเบียนทำทุกอย่าง คือค่อนข้างจะเข้ายากนิดนึง จะคัดกรองละเอียด
อืม ในฐานะที่พี่อ้อยเป็นตัวแทนคุณนายจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆนะคะ ชาวรายการคุณนายจ่ายตลาดหน่อยว่าช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง ฝากความคิดถึงมาด้วยค่ะ
ก็อดทนกันอีกนิดนึงเนาะเพราะอีกหน่อยสถานการณ์มันก็จะดีขึ้น เวลาไปข้างนอกเราก็ใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วย แต่ของพี่เนี่ยเวลากลับบ้านทุกครั้งอ่ะจะอาบน้ำทันที
อื มได้มีโอกาสติดตามรายการบ้างไหมคะพี่อ้อย
ไม่รู้ทำอะไรเนาะโควิดอยู่บ้านดูทีวีบางทีก็ดู YouTube
อืม
ย้อนหลัง
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไว้ไปเที่ยวพิษณุโลกค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาตวางสายค่ะอ่านี่นะคะก็คือความน่ารักนะคะ และความเป็นกันเองค่ะของพี่อ้อยนะคะ คุณนายจากพิษณุโลกนั่นเองที่แบบดูแลซาร่าอย่างดีไปเที่ยวค่ายทหารกันมาเยอะมาก อีกท่านหนึ่งค่ะที่ต้องขออนุญาต live video call เห็นหน้าพูดคุยกันหน่อยเพราะว่าคิดถึงมากนะคะ กับคุณนายจากจังหวัดสตูลค่ะซาร่าได้มีโอกาสไปอยู่กับคุณนายถึง สาม วัน สอง คืนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกถึงความผูกพันมากๆ แล้วคุณนายก็พาซาร่าไปเที่ยวทั่วจังหวัดสตูลเลย ตอนนี้นะคะซาร่าก็อยู่กับคุณนายจากจังหวัดสตูลแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนเราได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันเยอะมากจำได้ไหมคุณนาย ไปเที่ยวชมเมืองเก่า
จำได้ค่ะค่ะ
คิดถึงคิดถึงหลายอย่างมาก คิดถึงอาหารคิดถึงฝีมือคุณนาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คิดถึงโรตีชาชัก
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงเอ่อคุยเรื่องสถานการณ์กันหน่อยในตอนนี้นะคะ กับโควิด สิบเก้า ค่ะคุณนาย ที่สตูลมีการรับมือยังไงบ้างคะตอนนี้
ทางเหล่ากาชาดจังหวัดเองนะคะ ซึ่งมีพี่เป็นนายกเหล่ากาชาด เราก็ทำงานควบคู่กับทางจังหวัด กับท่านผู้ว่าการจังหวัดอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
เวลาลงพื้นที่ไปติดตามไปให้กำลังใจกับสถานกักตัว หรือว่าโรงพยาบาลสนาม หรือตามด่านคัดกรองต่างๆ เราก็จะลงไปมีของนำไปมอบให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณนายนะคะ แนะนำกับแฟนๆรายการหน่อยเรื่องการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์นี้
เรารับประทานอาหารครบถ้วนแล้ว แต่ก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วย แล้วก็หางานอะไรที่เป็นงานอดิเรก ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ทุกคนได้ทำ
อืมดีมากเลย ช่วงโควิดที่อยู่บ้านมานะคะ หนูเริ่มทำอาหารเป็น แล้วก็หนูทำอาหารอร่อยมาก โดยเฉพาะแกงที่มีกะทินะคะ หนูอาจจะทำส่งไปให้เผื่อคุณนายชอบ หรือว่าลูกชายคุณนายอาจจะอยากกินก็ได้
ได้ เชื่อค่ะ เพราะว่าตอนที่น้องซาร่ามาสตูล ตอนนั้นมาเป็นลูกมือพี่ พี่เห็นดูแล้ว เป็นลูกมือที่เก่งมาก แล้วแอบเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พี่เห็นน้องซาร่าโชว์ฝีมือทำอาหารเองด้วย วันนี้ก็เลยอยากจะร่วมสนุกกับทางรายการด้วย
ค่ะ
นะ อยากจะมอบภารกิจน้องซาร่าได้ทำอาหารให้พี่บ้าง
โอ้ จัดมาเลยค่ะ อยากชิมแบบไหน อยากได้แบบไหนคะ
แซ่บๆให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้สิคะคุณนาย สบายมากอยู่แล้วนะคะ ขออนุญาตไปคิดเมนูก่อนว่าถ้าจะแซ่บขนาดไหนให้โดนใจทั้งคุณนายและครอบครัวคุณนายแล้วก็ลูกชายคุณนายด้วยดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณนายติดตามทางสตูลนะคะ
ก็ต้องขอบคุณน้องซาร่าด้วย แล้วก็หวังว่าคงมีโอกาสได้ต้อนรับน้องซาร่า แล้วก็ทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
รอบนี้ได้รับภารกิจจากคุณนายกันเลยนะครับน้องซาร่า คุณนายคงอยากจะทดสอบฝีมือของลูกมือคนนี้อย่างแน่นอน แต่ต้องระวังทีมงานของเราไว้ดีนะครับพี่แจ็คไรเดอร์เตือนเลย เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมันโหดยังไง ครั้งนี้จะโหดไม่แพ้กันนุ้ยช่วงหน้าเรามาติดตามการเข้าครัวของซาร่ากันดีกว่าครับ ถึงเวลามาเข้าครัวทำเมนูแซ่บๆที่คุณนายส่งมอบภารกิจมาให้แล้ว ซึ่งก็ไม่ง่ายตามสไตล์ทีมงานของเราเหมือนเดิมแล้วครับ แล้ววันนี้กว่าน้องซาร่าจะได้เข้าครัวกัน ต้องผ่านด่านอะไรบ้างล่ะครับเนี่ย
ทางทีมงานจะมีภารกิจอะไรมาให้ซาร่านะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีโอกาสคุยกับคุณนายสตูลนะคะ บอกว่าอยากทานอะไรแซ่บๆ แต่ไม่รู้ว่าทางทีมงานจะเตรียมภารกิจอะไรไว้ให้ซาร่าอีก บอกเลยนะคะว่าไม่กลัว นี่ไง มาพอดีเลย โห มาแล้วมือสั่นนะคะ เหมือนทีมงานกลัวเองนะจ๊ะ อ่ะ ดูนะคะว่าภารกิจคุณนายจ่ายตลาดให้ซาร่าทำอะไร ปึ้ม เราใจดีเฉลยเมนูให้เลยนะ แต่ต้องเลือกแผ่นป้ายเอานะจ๊ะ
อะไรที่มันง่ายๆก็ไม่ใช่รายการคุณนายจ่ายตลาดนะสิครับเลือกแผ่นป้ายดีๆนะซาร่า
เลือกเหรอคะ ก็คือในแผ่นป้ายนี้ใช่ไหม เอาหมายเลขหกค่ะ อะไร แซ่บๆเหรอ หลนนะ หลน ได้สามแผ่นนะ อันต่อไปเอาหมายเลขยี่สิบสามจ้ะ เอาเฮ้ย อะไรอ่ะ จานเหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ อ่ะสิบสอง อะไรอ่ะ
ถ้าตอบตอนนี้เลยถูกก็คือได้เวลาหนึ่งนาที
ขออีกหนึ่งแผ่นป้ายได้ไหมคะ
เหลือสามสิบวินาที
สิบแปด สิบแปด ปึ้ง โอ้โห ขอบจาน คือนะตอนเนี้ยที่เห็นแล้วก็มั่นใจเลยว่าคืออะไร คือมันมีผักต้มอยู่ มันต้องมีกินกับน้ำพริกแน่ๆ ถ้าเดานะ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทู
โอ้โห มั่นใจเลยแหละครับเนี่ยว่าเป็นเมนูอะไร แต่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะทายถูกจริงไหม แบบนี้ต้องไปดูเฉลยกันเลย
อะไรอ่ะ ถูกต้องนะคะ ใช่เหรอ เย้เดาถูก
แม่มันจริงๆด้วยแหละครับน้องซาร่าเนี่ยถึงจะโดนแกงจากทีมงานยังไงเขาก็ยังใจดีมี วี ที อาร์ มาให้จำวัตถุดิบกันอีกด้วยนะครับแบบนี้เข้าถังซาร่าสุดๆไปเลย
ไปตลาดกันเลยจ้า น้ำพริกปลาทู หอมแดง เอ้ย พริกแห้ง ปลาแห้ง พริกหยวก พริกสด ก็ต้องมีปลาทูก่อนอย่างแรกอะแล้วก็พวกอะไรแห้งๆเนี่ยเอามาให้หมดเลย แต่ต้องมีปลาทูอย่างแรกเลย
มีเวลาสามสิบวินาทีในการช้อปปิ้งนะ
โอเค
ถึงจะมีเวลาแค่สามสิบวิในการหาวัตถุดิบก็ไม่หวั่นใช่ไหมล่ะจ๊ะซาร่าอ้าวจับตะกร้าให้มั่นและใส่เกียร์ห้าไปโกยมาให้เยอะที่สุดเลย
พร้อมค่ะ
พร้อม สาม สอง ไป
พร้อมทำภารกิจแล้วค่ะ อ้าโอเคอย่างแรกเลยสิ่งสำคัญนี่ปลาทูเลยต้องมี
ห้าวิแล้ว
ห้าวิแล้วนี่ มะกรูดมะกรูดชอบมะเขือเปราะเอาไป
สิบวิ
เอ่อมะนาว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 พริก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 กระหล่ำกระหล่ำป้อมกระหล่ำป้อมมาทำไม
ห้า
ตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
ยี่สิบวิ
น้ำอะไรเนี่ย
สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
ดูสภาพ
หนึ่ง
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะวัตถุดิบนะคะที่ไปหยิบมาแบบรกๆนะคะก็มีอะไรบ้างอ่านี่เลยหอมแดงนี่ กระเทียมนี่ ไม่กลัวไม่ใช่แดร็กคูล่าโอเค นี่นะคะขาดไม่ได้เลยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดนะคะฝั่งเครื่องปรุงของเราน้ำปลาเกลือเครื่องปรุงของเราก็จะมีนี่น้ำตาลปี๊บน้ำปลาเกลือมาทำไมนะมีพริกนี่พริกอันเนี้ยปลูกแล้วเมื่อยนะ ทำไมรู้ป่ะพริกชี้ฟ้า ปลาทูนี่ขาดไม่ได้ พอแค่นี้จบค่ะเอามาแค่นี้เองอะ <laughs> ครบปะได้เหรอ
ถือว่าได้นะ
ถือว่าได้
เก่งมากในเวลาสามสิบวินาที
ไม่น่าเชื่อว่าของแค่นี้จะทำให้มีเมนูอาหารเกิดขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวลองทำกันดูนะคะในช่วงหน้ามาดูกันว่าเมนูน้ำพริกปลาทูฉบับของซาร่าจะเป็นยังไงพามพามพาม
เนี่ยถึงจะเป็นภารกิจที่คุณนายมอบให้ถึงทีมงานจะใจร้ายกับน้องซาร่าแค่ไหนแต่พี่แจ็คไรเดอร์เชื่อว่าน้องซาร่าจะต้องรังสรรค์เมนูนี้ออกมาได้อย่างน่าทานแน่นอนละครับช่วงหน้าพวกเรามาลุ้นกัน ถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยกับภาพบรรยากาศการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกิจกรรมองุ่นอร่อยง่ายได้สุขภาพปีห้าที่ผู้เข้ารอบทั้งห้าทีมตั้งใจรังสรรค์ฝีมือกันอย่างสุดความสามารถเพื่อแสดงต่อคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ทั้งห้าท่านกับการโชว์ลีลาการทำอาหารในโจทย์อาหารไทยรูปแบบใหม่สไตล์โมเดิร์นสามเมนูออเดิร์ฟ main course และของหวาน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแห่งความตื่นเต้นกันแล้วล่ะครับกับการประกาศผลรางวัลรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีม สวยสวยเลิศต้อง You Love Me มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้รับทุนการศึกษา ห้าพัน บาทกับเมนูกุ้งเอิ้นน้ำย่อยห่อข้าวไปกินนาและฟักทองลาสิขา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม สามเกลอมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทกับเมนูของขวัญจากเมืองทิพย์เปิดสำหรับพระมหาเทวีเจ้าและตกหลุมรักนะน้องนะและรางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมเต็งหนึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีได้รับทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาทถ้วยรางวัลและประกาศนียบัตรกับเมนูมรกตแดนปักใต้บุษราคำศรีวิชัยและศรีวิไลเมืองคนดีก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกทีมด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่อยากเข้าร่วมโครงการดีๆแบบเนี้ยก็สามารถจะติดตามกันต่อได้ทาง Facebook Fanpage องุ่นอร่อยง่ายได้สุขภาพแล้วพบกันใหม่แน่นอนครับ จากเมนูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พอจะพิสูจน์เสน่ห์ปลายจวักของน้องซาร่าได้แล้วล่ะครับว่าดีแค่ไหนยิ่งได้วิชามาจากคุณนายเยอะแยะยิ่งทำให้เมนูวันนี้ต้องแซ่บถึงใจอย่างแน่นอนกับเมนูน้ำพริกปลาทูอ้าวไปเข้าครัวกัน
พร้อมแล้วค่ะตอนนี้นะคะทั้งวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำอาหารของซาพร้อมแล้วพร้อมนี่เลยผ้ากันเปื้อนนะคะเริ่มเลยนะคะซาก็จะเตรียมวัตถุดิบนะคะเป็นหอมนะเอามาแค่สี่หัวพอเพราะว่าหัวนี้ใหญ่นะคะกระเทียมสักหัวหนึ่งพริกพริกปอกหอมก่อนนะคะตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ปอกไปจ้ะ โอเคใช้กระเทียมสักเล็กเล็กน้อย เขาเรียกว่าครัวระเบิดนะคะระเบิดครัวจริงมันเป็นเทคนิคนะเนี่ยพริกอันนี้ล้างหมดแล้วเนาะตัดหาง มะกรูดหนูชอบอ่ะหนูอยากใส่มะกรูดในทุกๆอย่างใครมีมะกรูดไปแลกอะไรจ๊ะ เก่งมากก็ระหว่างนี้นะคะเราก็จะมาตั้งแก๊สเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะรอกระทะร้อนสักแป๊บหนึ่งนะคะเราก็จะมาเผาเลยเผาเลยเผาเลยชาปนกิจหอมพริกทุกอย่างคั่วให้ทุกอย่างหอมนะคะ โอ้ลืมลืมลืมพริกหยวกเราจะรีบใส่เพราะเดี๋ยวไม่ทันมันจะคล้ายๆแบบพวกอาหารเม็กซิกันอ่ะที่เขาจะให้เอาพวกพริกอะไรเงี้ยไปเผาก่อนเพื่อให้รสมันจัดจ้านขึ้น คั่วคั่วคั่วระหว่างนี้นะคะเราก็จะปรุงรสเลยน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บ หั่นมะนาวแบบให้บีบได้เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสทีหลังโอเคคิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะสำหรับการคั่วอ่าเราก็ใส่ทุกอย่างเข้าไปในครกเลยนะคะทีนี้เรายังไม่ตำเราจะตำพร้อมปลาทูต่อไปก็จะมาทอดปลาทูเราก็จะใช้น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดนะคะจับถนัดมือเทง่ายมากเลยฟ้าบสองตัวเลยแล้วกันนะ พอใส่ลงไปแล้วอย่าขยับหนังมันจะติดไม่สวยกะไว้ฝั่งละหนึ่งนาทีครึ่งก็ได้ แล่ปลาทูทอดของเรานะเพื่อที่เอาแต่เนื้อของเขาหักหางแต่ไม่ต้องปล่อยวัดนะคะเพราะอันนี้ให้แมวกินดีกว่านะคะเราจะไปตำไม่เอาละเอียดมากเพราะเราอยากให้มีแบบ texture น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บละลายกันไปเรียบร้อยแล้วเทหมดมะนาวคลุกเคล้าเตรียมใส่ภาชนะ
โอ้ยเป็นการตำน้ำพริกที่เรียกได้ว่าเป็นสูตรของน้องซาร่าเขานั่นแหละครับเตรียมวัตถุดิบอย่างช่ำชองและลีลาการตำนี่ก็โว้โว้ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกปลาทูสไตล์ซาร่านะคะเดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง รวมๆแล้วก็อร่อยกำลังดีเลย รสชาติของปลาทูกำลังเข้ากับพริกที่ตำนะคะ พริกที่ตำเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเวลาคั่วมากกว่านี้อีกนิดนึงก็จะทำให้น้ำพริกอันเนี้ย perfect มากๆ แต่โดยรวมแล้วซาร่าก็ชอบค่ะกินได้ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อว่าอร่อย น้องนับดาวค่ะ
แหมครั้งก่อนมีคนก็ติดใจฝีมือซาร่าอยู่นะ ครั้งนี้ก็ขออาสามาเป็นคนชิมให้อีกครั้งด้วย
ถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่าน
ผ่านเลยเหรอ
ผ่านไปซื้อร้านอื่น
เอ้ยขอบคุณมากนับดาวนะคะอ่ะขอบคุณนะเชิญไปไหนก็ไปครับ หวังว่าคุณนายจะชอบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามการทำอาหารของซาร่าเดี๋ยวช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆที่น่าสนใจให้ติดตามกันด้วยค่ะอ่า เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เจอกับสถานการณ์ต่างๆ มากมายซาร่าก็เก็บกระเป๋าพร้อมเรียบร้อยนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้ แต่ว่าพร้อมเดินทางแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับการตอบคำถามท้ายรายการได้นะคะ กับคำถามที่ว่าวันนี้ซาร่า Video Call ไปหาคุณนายกี่จังหวัดและจังหวัดอะไรบ้างนะคะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งคำตอบมาร่วมสนุกได้ทางแฟนเพจของคุณนายจ่ายตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด และคุณผู้ชมสามารถดูรายการย้อนหลังได้ทาง IAIMTV HD วันนี้หมดเวลาของซาร่าแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อ้าว ใครจะขับแล้วเนี่ย ถ้าฉันอยู่ในนี้ ก่อนจากกันนะคะ คุณนายจ่ายตลาดขอร่วมส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ช่วยคุณหมอช่วยชีวิตผู้ป่วย ด้วยการร่วมบริจาคสมทบทุน โครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ สละน้ำใจกันคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังนะคะ สามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ อย่าลืมค่ะคำว่าให้ไม่สิ้นสุด ต้องรอให้สุกก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำวันพฤหัสอ่ะมันต้องรอวันหนึ่งกว่าจะสุกนะคะ มอบเพลงนี้ให้กับพี่อ้อยค่ะ โอ้โห เพี้ยนมาก
Amarin Tiwi.